นี่ค่ะ ราศีที่ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินใน3เดือนปลายปี 2568 นะคะ ราศีแรก ราศีเมษค่ะ ราศีต่อไปนะคะ พิจิก เขามาแรงตลอด พ่อแมงป่องแม่แมงป่อง ระวังตัวด้วยนะคะ ทั้งเงินทั้งสุขภาพเลยนะ โอเค เรามาคุยกันกับราศีแรก คุณเมษ เจียมเพลอคุณใหญ่เนาะคุณเป็น Emperor นะคะ โดยราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ หรือมีเพื่อนฝูงเข้ามาหยิบยืมเงินทองนะคะ แล้วก็ส่วนราศีพิจิกเนี่ย ตัวคุณต้องระมัดระวังเรื่องการเสียเงินเสียทองโดยไม่จำเป็นให้กับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างนะคะ เรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวัง โอเค คุณเมษบางคนสงสัยคุณเมษเกิดช่วงไหน ไม่ว่าจะลัคนาหรือราศีนะคะ คุณเมษช่วงที่เกิดเนี่ยคือ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายน มีใครไม่รอดบ้าง หรือมีใครรอด มีใครรอดไหม <laughs> ค่ะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบ และหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินในสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะมีเกณฑ์เนี่ยที่คุณจะต้องหมุนเงินเยอะมากนะคุณเมษระวังให้จงมากนะคะ ข้อต่อมาค่ะ อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ควรงดให้เพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดหยิบยืมเงิน เพราะมีโอกาสสูงที่คุณจะไม่ได้เงินคืนนะคะ หรือติดตามทวงเงินได้ยากมาก แต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะช่วยเขาแล้วนะ ก็ถือว่าให้ คือถ้าจะช่วยก็คือช่วยเท่าที่เราช่วยได้ อย่างเช่นเขายืมมาสัก10,000แต่เราคิดว่าเราให้อ่ะ ให้ได้อยู่ที่ 2,000 เนี้ย เราก็ให้เขายืมไปแต่บอกว่าให้ยืมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเกณฑ์ของคุณ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะไม่ได้คืนนะคะ ก็อนัญญาแนะนำค่ะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำได้แล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณน่ะ ก็คือการไหว้พระสวดมนต์ฝึกจิตนะคะ ช่วยลดหนักให้เป็นเบา ว้าย <laughs> คุณ Solid Infinite คุณรอด โอเคค่ะ ยินดีด้วยค่ะ <laughs> นะคะ อะไรชอบเรื่องการไลฟ์ก็แบบนี้แหละค่ะ ได้คุยกับ แฟนๆ เพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ โอเค คุณเมษ คุณต้องฝึกจิตด้วยนะคะ เพราะว่าจะช่วยลด หนักอะค่ะ ให้เป็นเบา เพราะบางทีคุณอาจจะแบบ รู้สึกอยากให้เขาจริงๆอะ อยากช่วยเขาจริงๆ เขาสงสารจริงๆ อย่างน้อยมันอาจจะได้แบบอะไรกลับคืนมาบ้าง ต่อมาค่ะ